ยาวเทวะสันติวิหาละวาสินีถูปีคะลีโพธิคะลีติหิงตะหิงตาธรรมะทาเนนะพระวันเตปูชิตาสุดถิงกะลุนเตนะวิหาละลันหีทะดีทีลาะมาจี นะวากาจะพิกาวสาลามิกาทานปะปฏิหุปปาสจะกาขรมมจะเทสานิพระมาจะอิสลาอัปปาะภูตาสุขิตาพระ วันโตเตชะลาปุชายีปิจะยันทะสัมภวาสังีทตชาตาอัตะวุปปัตติกานิยานิกรรมธรรมวะลังปัติจะเตจเพปิทุขัสสะกะลุนตสังัตยังธาตุจะลัง สตังธรรมังธรรมมัตตะลาจะบุกะลาสังโฆโหตุสัมโควะอัตถายะจะหิตตายะจะอภิรักขันตุสัมมุธรรมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุติงสัมปาปุเยยยัมะธรรมมีอะริยับ ปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปปิปานิโนพุทธะสาสนีสัมมาททาลังปะเวชันโตกาลีทีวปะมัสตุวุติภาวะยะตะตานังสะมมินทัง นนตุเมติหนิงมาตาปิตาจะอัคชังนิจังรักขันติปุตตะกังอีวังธรรมีนะรชาชโนปะชังรักขันตุสัพพทาทุกขป,ะต,ะ,กขะ,ปะตาจะนิะปทุขาพระยันปัตาจะนิพพระยาสุขปตาจะนิสุกะ โมตุสัพพิปานิโนอัตตาวะเตจัมห,หิสัมปะตังปุญญสัมปะทังสัพพีธีวมุโนุโมทันตุสัพพสัมปติทิติยาทานังนันตุสัตตายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวะนา กตาโหตุพัจันตุทีวตาคาถาสัพเพพุทธาพระลับปัตาปจิกายัจะพระลังอะระหันตาจะตีเชนะรักขันพันธามิสัพะสูโหตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพทีวตาสัพ พุทธานุภาเวนะสุตรโหตุนิลันตะลังโหนตุสัพพังมิลังกะลังลักขันตุสัพพะทิวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสุติโหนตุนิลันตะลังโหตุสัพพัง <ค confer dles> สุขมังคะลัง <Ink> ล <irmi Creator> ักข no so ันตุสัพพะทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะสูติโหตุนิลันตะลัง ด้วยเดชแห่งอนุภาพแห่งสัจอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนาใจด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทียบเวนาทั้งหลายจงปวดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และ ธรรมะโลน้เพื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอสิทธีเรียนยดสิทธีเรียนไหวครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทางายที่สาสิงสร้างขึ้นให้เปรียบด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจ,จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุประการเทิน